ครับ สวัสดีครับ OHM TOYS Channel นะครับ วันนี้มี Thanos นะครับ ภาค Endgame มาให้ดูนะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่สวยงามนะครับทำในส่วนของ part damage มานะครับ เกราะแตกมา โอ้โห สวยจริงๆนะครับ ก็เลยต้องจัดนะฮะ จากที่มีอยู่แล้วนะครับ part เกราะธรรมดานะครับ กะว่าจะไม่เอาแล้วนะครับ เห็นลดราคานะครับ ตอนนี้ผมได้มามือสองนะ ตอนนี้ผมได้มาแบบไม่มีฐานนะครับ ราคาอยู่ที่ 7,800 บาทนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูข้างในกันครับ ครับ ก็ถอดแจ็คเก็ตออกมานะฮะ กล่องคลุมออกมานะครับ ก็อุปกรณ์ในส่วนข้างหน้านะครับ สวยงามครบถ้วนนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของข้างในกันครับ ครับพอเปิดกล่องออกมานะครับคุณโอ้โหสวยงามมากเหมือนจริงอะเหมือนในหนังเลยนะฮะ ก็มีของแถมอะไรบ้าง ผมขอเริ่มในกล่องเลยแล้วกันเนาะนะครับ หัวนะฮะหัว damage อ้าปากหวอนะฮะปากค้างนะครับ โอ้ก็ทำได้เหมือนมากนะฮะผมนึกว่าจะซ้ำกับตัวที่เป็น part ที่ไม่มี damage เนาะนะครับ สวยงามนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวหมวกเลยนะฮะตามด้วยหมวกเลยนะครับ หมวกนะครับอุ้ยทำมาเหมือนมากเลยนะทำได้สมจริงมากนะฮะหมวกโดนรอยปะทะ <laughs> จากแวนด้านะครับ สวยสวยสวยนะครับ ดีดนิ้วนะครับปลอกแขนดีดนิ้วนะฮะก็ทำมาสวยงามนะครับ เหมือนจริงมากคุณดูดิมณีก็หายด้วย ไม่รู้จะดีดอะไรนะครับทำมาสวยเลย ตอนแรกว่าจะไม่เอามือดีดนิ้วนั่นก็ไม่ใช่ภาคมันนะ ก็เลยต้องเอา <laughs> นะครับ มือนะครับ มือขยับได้นะฮะนะครับทำท่า love love ช่องนี้ชอบทำท่า love love นะฮะมือขยับได้ สวยงามนะฮะมีเพชรมีพลอย ครบถ้วนนะครับ ตอนที่ยังไม่โดนแย่งชิงจากไอรอนแมนนะฮะดาบนะครับ ดาบผมก็แกะออกจากกล่องนะ เอาว่ามีรอยอย่างนี้จริงๆด้วยนะครับ รอยแวนด้านะทำหักสีแดงทำเหมือนมากเลยนะครับ ตอนแรกก็ว่าจะไม่เอาดาบนะ ก็ต้องเอา <laughs> เดี๋ยวมันจะไม่ใช่ภาคมันนะครับ สวยงามมาก อ่ะ อะไรอีก ถ่านไม่มีนะ เพราะว่า น่าจะเน่าแล้วนะครับมือนะฮะ มือนะครับให้มา1คู่นะครับ มือ ปล่อยสบายนะฮะ1คู่นะครับ อะไรอีกนะฮะก็ มือบีบคอนะฮะ มือแบบกำลังจะบีบคอ1คู่นะฮะ ทำมาเหมือนโอ้เหมือนจริงๆเลย น่าสนใจ นะฮะ สวยงามจริงๆนะครับ มือกำดาบนะครับ ตอนนี้มีดาบอยู่2อันแล้วสามารถสลับใส่ได้ นะครับมือกำดาบ สวยงามมากนะครับ ครับเดี๋ยวเอาหุ่นออกมานะก่อนเอาหุ่นมาดูใกล้ๆนะ หน้ายิงฟันนะครับ โอ้รอยแตกร้าว สวยงามจริง ที่ผมไม่เก็บตัวนี้ก่อนนะครับก็อย่างที่บอกแขนมันไม่มี เกาะมีแค่ด้านเดียวนะฮะเสียดาย นะครับไม่ครบ <laughs> นะครับแต่ในหนังผมไปดูย้อนนะมันเหลือข้างเดียวจริงๆนะครับหนังก็ทำเหมือนจริงๆเลยนะครับครับเดี๋ยวมาดูตัวหุ่นกันครับ ครับก็ตัวหุ่นออกมายืนแล้วสวยงามจริงๆเลยนะครับเดี๋ยววัดส่วนสูงกันก่อนนะครับว่าสูงเท่าไหร่ครับ ตัวหุ่นสูงอยู่42เซนนะครับกลางแขนกลางขาผมให้30เซนนะครับ ยืนในตู้สบายๆเลยนะฮะ ก็ตัวนี้นะครับ มีในส่วนของ part damage นะครับที่เด่นๆนะก็ชุดเกราะนะครับ ตัวนะครับหน้า มือแล้วก็ดาบ นะครับ ใครที่ชอบ part damage ก็จัดเลยแต่ผมจัด2แบบแล้ว <laughs> นะครับเดี๋ยวเอามาเทียบไปดูนะ ครับก็เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันใกล้ๆก่อนนะครับว่าจะเป็นยังไงครับมาดูกันครับ ครับรายละเอียดใกล้ๆนะด้านหน้าเนาะโอ้โหเหมือน คือถ้าทำเองมันไม่เหมือนนะผมว่าจะตอนแรกจะซื้อแต่หัวมาลองทำผมว่ามันไม่เหมือน นะฮะ แล้วก็เกาะดูดิฮะโอ้โห รอยแตกร้าวนี่ สมจริงมากเลยนะฮะ แขนก็ดีนะฮะแขนดูมีรอยช้ำเลือดช้ำหนองนะฮะ นะครับส่วนด้านล่างก็ไม่มีอะไรนะ มีรอยนิดๆหน่อยๆนะครับ แล้วก็ด้านขานะครับแดงๆหน่อยนะฮะ แดงๆหน่อยนะครับ มีแต่ด้านแขน นะครับที่มีรอยช้ำนะฮะ นี่ก็ถอดได้นะเป็นแม่เหล็ก นะครับด้านหลังนะเป็นยังไง ด้านหลังตรงคอนะฮะ ยับยุยี่หมดเลย <laughs> นะ ทางก้นนะฮะ ก็ไม่ต่างเท่าไหร่เนาะ มีรอยเล็กๆน้อยๆนะ ครับเดี๋ยวดูขยับกันขยับ เป็นอย่างไรนะฮะ ขยับนะครับก็ตัวนี้หมุนได้นะครับเพราะเปลี่ยนหัวได้แขน นะครับก็ยกได้เลยนะฮะ พับแขนได้ไหมก็ได้ นะครับรอยย่นก็ยังอยู่นะข้อเสียมันเนาะ มือล่ะหมุนได้รอบนะครับ ขา นะครับเอวยังก็แก๊กก็แก๊กเหมือนเดิมนะ ขายกได้ปกตินะครับพับได้เล็กน้อยนะฮะฝ่าเท้าได้ นี่ได้นะครับ ไปด้านหลังได้ไหม ได้แต่ติดตรงนี้หน่อย นะฮะ ติดตรงนี้หน่อยนะครับก็ สวยงามนะครับ เดี๋ยวเรามารีวิวใกล้ๆกันครับก็ก่อนรีวิวนะครับก็ทำการใส่ นิ้วใส่หมวกใส่มือ ใส่ดาบนะครับก็เดี๋ยวดูกันใกล้ๆนะว่าเป็นไง เหมือนในหนังเลยนะครับผมว่า สวยงามมากนะ ของมันต้องมีนะฮะอย่างนี้นะครับ เทียบกับตัว ธานอสแบบไม่ damage ดู นะครับ อันไหนจะสวยกว่ากันก็ต้องเลือกเอาเลยนะ แต่ผมว่าจัดไปเลย2ตัวนะฮะ ซื้อมือสองก็ได้ครับไม่จำเป็นต้องมือหนึ่งนะฮะ ก็ ตั้งโชว์ได้สบายๆเลยนะฮะทั้ง2ตัวนะครับ part damage กับ part ธรรมดานะครับก็แล้วแต่คุณจะเลือกนะฮะแต่แนะนำนะฮะ เลือกไอตัวไม่ damage ก่อน <laughs> อะไรครบเยอะนะฮะ ส่วนตัวนี้ตามมาที่หลังนะครับ ก็แล้วแต่คนชอบเนาะครับเดี๋ยวลองยืนเปรียบเทียบดูนะฮะ ครับก็สวยทั้งคู่นะตัวนี้ออกสี มืดหน่อยตัวนี้สีสว่างหน่อยนะครับเดี๋ยวมาดูใกล้ๆตัวนี้นะครับก็เป็นตัวที่ซื้อมานานแล้วนะ ได้มาอยู่ที่ 9,900 บาทนะครับถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็ตัวนี้นะครับก็เพิ่งได้มานะ ที่ซื้อนะครับเพราะว่า อยากดูนะว่ามัน damage มันสวยแค่ไหนเพราะดูจากไอรอนแมนแล้ว damage สวยมากนะครับ คือทำสวยอะพอมาเจอจริงๆไม่ผิดหวังนะ ผมบอกตรงๆไม่ผิดหวังเลยนะซื้อแบบครบๆเลยแนะนำนะฮะซื้อฐานมันด้วยนะครับ แต่ผมไม่ได้ซื้อนะเดี๋ยวมีโอกาสถ้าเขาขายก็อาจจะซื้อนะครับในส่วนนี้ แล้วก็มือนะฮะดูแขนเนี้ย อันนี้เป็นถุงมือเนาะกันเล็ตนะตัวนี้ก็เป็นของไอรอนแมนทำขึ้นมานะครับก็สวยงามทีเดียว นะก็แนะนำนะ จัดไปเลย ทั้งคู่เลยนะครับ ดูในส่วนของด้านหลังเพิ่มเติมนะฮะ ดู ยับก็ยับสะใจมากนะครับ ถ้าเทียบกับตรงนี้ ไม่กิ๊กนะฮะ สีด้านหลังด้านขานะครับ ตัวนี้ก็จะเข้มทำเข้มกว่าเนาะ ตัวนี้ก็จะทำธรรมดานะครับ โอเคครับ ก็แนะนำว่าจัดได้เลยนะครับ ในส่วนนี้ ครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ ก็ลองดูครับเผื่อจะ ชอบตัวไหนก็จัดตัวนั้นนะครับ แต่ผมแนะนำตัวนี้ก่อนนะ ของครบๆนะ ตัวนี้ คือได้ damage อะของไม่ครบ <laughs> แล้วแต่นะ แต่ผมจัด2ตัวเลยนะครับ จบๆเลยนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ก็ไม่ได้เอาฐานราคามาเลยลดนะฮะอย่างที่บอกไปนะครับ แล้วก็เป็นตัวมือสองนะ ผมไม่ได้มือหนึ่งแต่สภาพนางฟ้ามากนะครับ พวกนี้เขาตั้งโชว์อยู่แล้วครับเขาไม่ได้เอามานั่งเล่นหรอกครับ มันไม่หลวมแน่นอนนะครับ ยกเว้นเก่าเก็บนะ นานๆแล้วนะครับ ที่ผมเคยรีวิวไปบางตัวก็หลวมแล้วนะครับ ก็แล้วแต่จะโดนนะฮะในส่วนนี้นะครับ ก็ลองดูครับเผื่อเป็น มาแนะนำเนาะเผื่อจะตัดสินใจซื้อตัวไหนก่อนนะครับ ในส่วนนี้นะครับครับ คลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย สวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่สนใจกาแฟกุหลาบนางฟ้า กาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ โดยเราจะแปะลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้ข้างล่างค่ะ จากปกติราคา 250 บาท เราลดให้ทันที 50 บาท เหลือกล่องละ 200 บาท ส่งฟรีค่ะ
อยากแต่งต้องได้แต่งนะคะทุกคน บริการเช่าสินสอดพิสูจน์แล้วผู้ใช้บริการมากกว่า 200 ราย รีวิวเพียบเชื่อถือได้ไม่เพงานแน่นอนค่ะ ความลับลูกค้าคือความลับของเราเหมือนกันเนาะ จะเช่าสินสอดเท่าไหร่ว่ามาเลยจ้า